ทรงสัจจาเดชเป็นจอมเทเวศอันเลืองฤทธิ์ผู้มีหทัยอันชุ่มชื่นที่ขวนขวายในคุณธรรมทั้งหลายแห่งพระจอมมุนีผู้โลกเชษสัพเหตุอันเป็นธรรมวาภาสาสเนรตาด้วยความเลื่อมใสพระสัพพโสทิวาตปติอาทิโจรติมาภาติจันทิมาโดยช่วยดำรงพิธีกรรมให้สำเร็จกุศลตามมุ่งมา่ปรารถนาอันหนึ่งท้าวทัตรัตน์มหาราชผู้เรืองเดชประจำประการเถิน เมสโกมังคลังฐานังมังคลันตังนามามิหังธัมโมโยมังคลังที่นางมังคลังอิติวิสุทโธเมสโกมังคลังฐานังมังคลันตังนามามิหัง
บวงสรวงเรียนเชิญครับ เจ้าวาดวัดมหาชัยพระอารามหลวง คุณเจ้าคณะตำบลหนองตาใกล้และพระครูพิสุทธิ์ศิรวัฒน์ อันนี้นะครับ นะในพระเดชพระคุณพระคุณพระธรรม วันนี้นะครับได้ศึกษาเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นอำเภอร่องคำ อาจารย์นะครับจะองค์ประธาน
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติย
ติยามิ
ปานาติปาตาเว คนนะครับในพิธีวางเชิงเลิกศูนย์การศูนย์ศึกษาครับ ไม้สักทองไม้พยุงไม้ขนุนจำนะครับเจ้าหน้าที่ของกองระฆัง นะครับพระธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์เชิญครับ แต่สัง บรรเลงทุกท่านพนมมือขึ้น
โย วิชยาตุชยมังคะเลอปลามา ปะทา ขินังปทา ขินังมะเต ปทา ขินัง
พันตำรวจเอกจักรพันธ์ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเชิญ
วัตตา สุตาสังฆา กินะ โพธิสัจ อันตุสัพ
ขึ้นประจำอาสนะสงฆ์นะครับอามาตย์เรียบร้อยนะครับจึงจะได้กราบ
พระคณาจารย์ผู้เป็นครูบาอาจารย์ของหลวงพ่ออุดล พระก็ขอความอนุเคราะห์ได้ออกมานอกมณฑลพิธี และเป็นวาระมหามงคลสืบต่อไป
โยตายา ยา เท
การประกอบพิธีจุดเทียนชัยโดยพระสงฆ์ผู้เป็นประธาน เบื้องห้าเบื้องหน้าพระมหานาค จตุรวัคทั้งสี่รูป ขออนุญาตเรียนเชิญครับ กับวันนี้จะได้ประกอบพิธีพุทธาภิเษกในราชวัง
สรณังคัจฉามินาทิสรณังอัญญาพุทโธเปสรณังวะเอเตยธัมมาอติตาเยจาธัมมาอนาคตาปัจจุบันนาเยธัมมาอหังวันทานิสา อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามินาทิสังโนอนุโมทันโตจีนังลาคันโตเทวตาคตา มหา เตโช ภะคะวามโนสัตตาอัทวิธาภินิหารสามันโนนิสังสยภูโนภะคะวาทานะอุปปา ภะคะวาอภิธานปารเมสัมมาโนเตสังสยังสุภูสยังสุภูโนภะคะวาอุเบกขาอุปปาสังสยังสุภูโนภะคะวาทาทันเตปิเตเปโภภะคะวะโตปัจจโสโสภะคะวาเอตะโว จา เมตตายาภิเมกตายาวะ ปุกตายะอโนทิตายะปริจิตตายะสุสวานาติสัมภวังเวราคเจตายติเตภวาสเม
ด้วยความเมตตาของ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวัชรธรรมโสพล ตลอดทั้งพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวัชรยานหลวงพ่อพระสวย และครูบาไก่วัดป่าวังน้ำเย็น ขออยากเรียนเชิญเฮียสุรนันท์เป็นพระมหานาค จตุรวัคทั้งสี่รูปจะได้เมตตาสวดสาธยาย
ในขณะที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับเดินทางไปฉันเพลนะครับ